รัฐศาสตร์จากทางม.เกษตรนะครับบอกว่าตอนนี้ท่าทีจากหลายพรรคนะฮะเขาก็ไม่เห็นด้วยที่ก้าวไกลเนี่ยไปเดินเรื่องการปิดสวิตช์สวด้วยมาตราสองเจ็ดสอง
ไม่เห็นด้วยกับ
เนื่องจากเขามองว่าไม่มีประโยชน์มันมีเรื่องอื่นที่มันต้องไปดำเนินการมากกว่า เพื่อไทยเองเขาก็เห็นแย้งซึ่งวันนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะเขาจะไปเดินของก้าวไกลเขาเองนะฮะอันนี้คุยกันตั้งแต่บ่ายนะครับ
ค่ะ
ครับและระยะเวลา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดวันที่สิบเก้านี้
สู้ ยาว
ยังโหวต
ใช่ไหมครับ
คุณพิธากันต่อเนี่ยจะเป็นยังไง
ผมได้กลับ
อาจารย์ธนพรมองว่ามันมีความเสี่ยงนะฮะเสี่ยงทั้งเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่
สื่อเลย
จะวินิจฉัยเรื่องคุณพิธาและอาจจะให้
ไปแล้วอ่ะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน
ที่เราจับนะ
เสี่ยงเรื่องเสนอยติซ้ำได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาไม่ให้เสนอต่อ
ไม่ใช่ไม่เห็น
จะเอายังไงต่อเลยวันนั้นถ้าเกิดเสนอซ้ำไม่ได้
ค่ะ
นะหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิด
ไปว่า
โหวตไม่ผ่าน
จะโหวตอีกกี่รอบ
จะเอายังไงต่อ
ระยะเวลา
นะซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมถามว่าตกลงแล้วเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดคุณพิธาโหวตไม่ผ่านเนี่ย
จะสู้ วันนี้ตั้งแต่
แล้วเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตนายกขึ้นมาคิดว่าใครได้เป็นนายก
จะเอายังไง
ค่ะ
อาจารย์ธนพรมองว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
ผมถามเอาแล้วคุณเศรษฐาไปไหนอะ
เออมีแต่ก่อนหน้านี้มีแต่ชื่อของคุณเศรษฐาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
อาจารย์ธนพรบอกว่าก็พอคุณพิธาไม่ผ่านก็ต้องนัดโหวตใหม่รอบสามใช่ไหม
ค่ะ
รัฐบาลแล้วอ่ะ
เขาก็เสนอคุณเศรษฐา
อืม
ในแปดพรรคร่วมยังมีก้าวไกลอยู่
จะเห็นเลยว่า
ถ้าคุณเศรษฐายังไม่ผ่านอีกเพราะสวเขาบอกถ้ามีก้าวไกลเขาไม่โหวตให้
ค่ะ
แล้วเกิดไปติดล็อกเรื่องเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
จะไปจับ
ครั้งที่สี่ มันก็ต้องเป็นชื่อคนใหม่
อืม
ด้วย
ก็คือชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารไง
อ๋อคือไล่มาแบบนี้แล้ว
ผมถามเอาแล้วชื่อบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรอ่ะ
นักวิชาการฟันธง
เออ
ถ้าเกิดต้องเอาเสียงมาเพิ่มไม่เอาเสียงสวไปดึงภูมิใจไทยดึงพลังประชารัฐอะไรเข้ามาด้วยเนี่ย
ก้าวไกลถูก บีบเป็นฝ่ายค้านแน่
ค่ะ
กี่รอบ
อาจารย์ธนพรบอกว่าบิ๊กป้อมเนี่ยเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยบิ๊กป้อมไม่เป็นนายกหรอก
ยาวนาน
อืม
อ่าเผลอๆจะลาออกจากสสให้ลูกพรรคขึ้นมาเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์แทนด้วย
ใช่ไหม เราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
อาจจะไปเป็นประธานที่ปรึกษาอะไรบางอย่างก็ได้
อืม
ถ้าเกิดพลังประชารัฐต้องไปร่วมรัฐบาล
นี่ตรงๆเลย
ค่ะ
ไปไปไหนอาจารย์
กูกูจะไปแล้ว ถ้ายังเป็นคุณพิธาคุณพิธาก็คงไม่ผ่านแน่ๆ
อืม
เป็นคุณเศรษฐาถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็คงไม่ผ่าน
เอาแล้วไปยังไงต่อ
นะครับก็จะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแล้วก็ข้ามขั้วคำตอบสุดท้ายนะครับเราจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารชินวัตร
คือจะจะข้ามขั้วไปเลยหรือว่าจะเอาอีกขั้ว
ครับ
รัฐมนตรีชื่อแพทอง
หนึ่งข้ามมาอยู่กับเราก่อน
ก็จะยังไงก็ตามเนี่ยคือมีพรรคก้าวไกลไม่ได้กันแล้วกัน
ธาร ชินวัตร
อ่ะ
เห็นเลยว่า
เอานิวโชว์เนี่ยท่านฟังเต็มๆกันแล้วกัน
ค่ะ